เอาละครับทุกคน TB Takeoff กลับกันมาอีกแล้วนะ
ครับผม อ่า
วันนี้เราอยู่แถวย่านเมืองทองนะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนกันพี่เต้
ชื่อร้าน Namwan Milk Bar ครับพี่
Namwan Milk Bar นะ
อ่า
บอกเลยร้านนี้ทีเด็ดนะ
ยังไงฮะ
จากคะแนนรีวิวหลาย ๆ ท่านนะ
เออ
แบบ
เยอะมากอืม
ใช่เยอะมากเราต้องไปชิมกันแน่ๆนะและที่สำคัญนะ
ครับ เลยอยากมาลองซะหน่อยพี่
ร้านเขาบอกว่านมคุณภาพมากๆด้วย
อ่า
ขนมเป็นขนมปัง homemade ทำเองหมดเลยนะ
ครับ
เลยเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสมคำล่ำลือไหมนะ
อืม อ้าว
ไปกัน
ลองดูพี่
นี่นะโอ้โหเมนูเยอะมาก
ครับผม
โอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรโชสเหรอ
แน่ใจแล้ว
โอ้โหโชสหลายตัวมากเลยนะ
สนใจไหม
โอ้โหน่ากลัวน่ากินนะ น่ากลัวตุ๊กตาข้างๆทำโซนฮาโลวีนก็นะ นี่นะโอ้โหเดี๋ยวต้องถามน้องเขาดูนะ นี่นะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ร้านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ทานอะไรกันบ้างครับเป็นหลักๆเลย ขนมปังปิ้งมีตรงไหนแนะนำไหมครับ ทอดวานิลาไอศครีมตัวนี้นะครับ ตัวสั่งเอากับตัวนี้เหรอครับ ครับผม
เพิ่มได้เป็นเพิ่มไอติม
อ๋อแล้วตัวน้ำล่ะครับ
เป็นชาไทยเย็นแล้ว
อ๋อของตัวนี้จะเป็นตัวขายดีนะครับพี่เต้เอาไงครับ
เปิดก่อนเลยขอนมคาราเมลครับ
นมคาราเมลนะ แล้ว
ทานที่
อันนี้ร้านครับผม ครับแล้วก็นมสดนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าต้องทาน เอานมสดแล้วกันครับ ขนมปังปิ้งเอาอันไหนดีพี่นี่ไหม
ได้พี่
ตัวนี้ครับ ครับผมเราจะเอาแบบนี้หรือจะเอาแบบนี้
แบบข้างบนก็ได้พี่
นี้มันได้4ค่ะลูกค้า2ท่านถึงนั้นนะเป็นเซต M นะคะมาสอง
อ๋อ เอาไงดี
พี่ก็จะแยกแบบนี้มา
แบบนี้ก็ได้ครับเอาขนมปังสังขยามาก็ได้ครับ เดี๋ยวลองสองตัวนี้ดูก่อนนะ
ค่ะมีนมคาราเมลเย็นหนึ่งนมสดเย็นหนึ่งนะคะปังปิ้งจริงๆ
เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราสั่งกันเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยที่เราสั่งไปแบบประมาณนี้นะเพราะว่า
ครับ
ของหมดหลายอย่างเหมือนกันนะ
อืม
เราก็เลยแบบว่าเอาแบบที่เรากินก่อนละกัน
ครับ
อยากจะลองชิมอ่ะคือแบบเห็นบรรยากาศข้างนอกแล้วอ่ะ
อ่า
น่าเข้ามาทานนะเยอะนะ
ได้ ครับ
เราก็เลยสั่งได้เท่าที่สั่งได้นะ
อืม
ก็จะประมาณนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็คือขนมปังครีมฮอกไกโดนะใช่ไหมครีมนมฮอกไกโดนะ
อ่าครับผม ใช่
ใช่ส่วนนี้ basic มากเลยนะ
อ่า
นี่คือ
ขนมปังสังขยาครับ
ขนมปังสังขยานะ คือสองอย่างเนี่ยเขาแนะนำว่าต้องทานนะ
ครับ
ส่วนพี่บอลเนี่ยเลือกเป็นนมสดมานะนี่นะนมสดนะพี่เต้ไงครับ
อืม ครับ ผมนมคาราเมลครับ
นมคาราเมลนะ
อยากลองความหวาน
ลองมาเริ่มชิมนมก่อนนะ
โอเคพี่ได้ครับ
ชิมนมก่อนนะโอ้สีนมน่ากินนะ เป็นไงครับ
อืมก็ได้ความหอมของนมแล้วก็คาราเมลหวานก็ไม่หวานมากดี
นมจืด
กำลังดี
นี่คือนมจืดซึ่ง รสชาติ หวานหวานมันกลมกล่อม
อืม
อันนี้คืออร่อยนะ
นะ
ก็นมสดที่แบบฟาร์มอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนของพี่เต้เนี่ยขอชิมได้ไหมพี่
ได้พี่ ก็จะเป็นแบบหวานๆนิดนึง
ใส่คาราเมลลงไปผสมนะมันก็เลยมีความเข้มข้นของตัวนมเพิ่มขึ้นนะ
ครับ ใช่
มันก็เลยมีความแบบหอมหวานนะ
ครับ
บวกผสมกับความมันของนมก็เลยลงตัวนะ
ครับ
นมสดก็จะแบบ นะครับละมุนหอมมัน
อ่า
ประมาณนี้นะ
ครับ
เรามาลองกินขนมมาดูที่เป็นไง
ได้จัดไปพี่
อันนี้ก่อนเลยไหม
เอาเลยเนี่ยนมฮอกไกโดนี่แหละ
นี่นะโอ้โห มาน่ากินมากเลยมาครับ
ขาวโพลนอลังการ
มาครับพี่เต้
อืม
แหวบ ไม่นะนี่ทุกคนโอ้โหดูครีมนี่สิ
โอ้ ล้นล้นทีเดียว
นะ ตัวครีมอ่ะ ละมุนละมุนนะ
อืมใช่
หวานเบาๆส่วนรสความหอมนมเบาๆนะ
อืม ใช่ใช่ครับ
ขนมปังกรอบกำลังดีแล้วก็ด้านในก็นุ่มหนึบนะ
อ่า ครับ
โอเคเลยนะอร่อยนะอร่อยนะโอเคอร่อยเลยน่าตัวครีมเนี่ยดีนะ
อ๋อ ครับ
ไม่หวานเกินไป
อืม
สำหรับคนที่ กินของหวานแล้ว ไม่ชอบกินหวานมากอันนี้ตอบโจทย์นะ เดี๋ยวเราจะมากินขนมปังสังขยาต่อนะ
ครับผม
นี่นะขนมปังสังขยานะเขาบอกเป็น signature ของทางร้านต้องทานเหมือนกันนะ
อ่า
แบบนี้ อันนี้ตัวขนมปังจะกรอบกว่าอันนี้หน่อยหนึ่งเนาะ
อืมครับ
มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกรียมเบาๆกรอบข้างในหนึบนะ ตัวสังขยาก็ หวานนิดนึง มาตัวนี้นะตัวนี้ดันหวานน้อยกว่านะ
แต่เรื่องดีนะสักอย่างดีอยู่รสชาติดี
สังขยาดีนะหวานแต่โอเคนะหวานแต่ดีนะนี่นะ นี่นะนี่นะ ก็ คือพอดีว่าเราแค่ ไปทานสเต็กกันมา เราก็เลยอยากจะแบบหาอะไรแบบว่าแบบแหง่
อ่า
ตัดความโปรตีนออกเราก็เลย เอาหาต้องหาน้ำตาลเข้าปากแล้วเราก็เลยมาเจอร้านนี้เข้านะครับ
ครับ
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่เต้
ชื่อร้าน Namwan Milk Bar ครับ
Namwan Milk Bar นะ
ครับ
อยู่ตรงบริเวณโซนของเมืองทองนะ
อ่าใช่
เดี๋ยวพี่เต้แปะ Google ไว้ให้นะทุกคนนะโอ้ตอนนี้เราก็มาเนี่ย
ครับผม
คนเต็มร้านเลยนะ
อืม
คนเต็มร้านเลย
ครับ
แล้วตอนแรกอ่ะคนยังไม่เยอะมากนะตอนมาสักพักอยู่ก็คนเต็มร้านเลยแล้วคนก็เข้ามาตลอดเลยนะครับ
ใช่
จนพี่บอกพี่เต้แบบกูเราจะกินอะไรดีไอ้นั่นก็ไม่ได้แล้วหมดแล้วไอ้นี่ก็หมดแล้วก็เลยกินได้แค่นี้จริงๆนะ
ครับ
เขาร้านเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่เต้
อ่าร้านเปิดเที่ยงถึง5 ทุ่มครับผม
ร้านเปิดเที่ยงถึง5 ทุ่มเลยนะทุกคนนะ
ครับ
ร้านนี้เนี่ย สามารถมาทานตอนที่มื้อดึกได้อีกแล้วนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าร้านนี้เนี่ยคนเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาสายหน่อยนึงก็อดแล้วนะ
ครับใช่
ก็ตอนที่เรากินฝนนี่ขนาดฝนตกนะลูกค้าเต็มร้านเลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับพี่
ลูกค้าเนี่ยก็เต็มร้านตอนนี้ทุกโต๊ะเต็มหมดเลยนะแล้วก็มีโต๊ะอยู่บนชั้น2ด้วยนะ แต่ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างนะ
อืม ครับ
ร้านบรรยากาศน่ารักนะตอนนี้เป็นธีมฮาโลวีนพอดีนะ
ครับ
ก็จะแบบ นั่งชิลสบายๆนะ
อืม
ฝั่งที่อยู่ด้านเนี้ยก็จะเป็นวิวกระจกนะ
ครับ
ได้เห็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะฝนตกก็จะบรรยากาศดีหน่อย แบบเดี๋ยวเราจะลองชิมกันอีกทีนี้ว่ารสชาติจะยังเหมือนเดิมไหม
ครับผม จัดไปพี่
นี่นะ นี่นะทุกคนนะแวบแวบอะไรอยู่นะ
โอ้แต่ครีมให้เยอะจริง
อืม อันเนี้ย แนะนำนะ ครีมฮอกไกโด
ครับ
หวานน้อย
อืม
ไม่แบบ ถ้าเป็นนักมวยอ่ะ ต่อยเบาอ่ะ ต่อยเบาต่อยเบา หวานหอมละมุน เข้ากับขนมปัง เพราะว่าขนมปังจะกรอบข้างนอกข้างในหนึบนะ
แต่เชียร์มันนุ่มอยู่นะ
ครีมนุ่มนะครีมละมุนนะครีมละมุนนะส่วน สังขยาเนี่ย ก็ อันนี้ก็เป็น signature ของเขานะก็จะออกเป็นหวานหน่อยนะ
อืม
แต่ตัวสังขยาดีนะหอมละมุนอยู่นะอันนี้
ใช่
บอกก่อนนะครับว่ามันจะออกหวานหน่อยนะถ้าคุณไม่ได้ชอบหวานมากเนี่ยอาจจะ ทานตัวนี้แทนแล้วกันนะ ตัวครีมเข้าไปดูนะ ไปกินสังขยาที่หอม กำลังดีเลยนี่เจ๋ครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะเราทานขนมไป ประมาณนี่
หมด
หมดเหมือนกันนะ
เรียบร้อยครับ
คืออย่างนี้นะ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศกำลังฝนตกเลยนะ
อืม
นัวเลยนะทีนี้เนี่ย บรรยากาศแบบอย่างนี้นะบางทีถ้าเราอยากจะหาร้านขนมทานร้านนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะ
ครับ
แต่ ร้านหน้านั่งนะบรรยากาศดีนะ
ครับ
ขนมกินได้ทุกเพศทุกวัยนะไม่หวานเกินไป ไม่ เรียกอะไรนะไม่หวานโดดจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนหวานจนเกินไปนะ
ครับ
นมก็รสชาติแบบว่ากินละมุนปกติทั่วไปนะ เราก็สามารถจะมาทานร้านนี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าแวะมาแถวๆนี้นะมาแถวย่านเมืองทองนะหรือถนนแจ้งวัฒนะนะเราสามารถแวะมาร้านนี้ได้นะร้านนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่เต้
อืม ชื่อร้าน Namwan Milk Bar ครับ
Namwan Milk Bar นะครับ
ครับ
อย่าลืมกันนะ ว่ามีร้านนี้อยู่ตรงนี้นะ
ครับ อ่า
ลองแวะมาชิมกันได้นะครับผมก็ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงนะจนถึง5
อืม
ทุ่มเลยนะ
ใช่ครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้เหมือนกันนะ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วเราจะไปกินอะไรต้องยังไงครับพี่เต้
ก็ต้องอย่าลืมพี่
ต้องอย่าลืมนะตามมาดูกันนะ